สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สามทับสี่ที่น่ารักทุกคนนะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะอ่ะชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับคำกริยาอ่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนไปแล้วเกี่ยวกับคำนามคำนามก็คือคำที่ใช้เรียกใช่ไหมคะ เรียกชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสิ่งของชื่อสถานที่ใช่ไหมคะ อันที่สองก็คือคำสรรพนามคำสรรพนามไม่ได้ใช้เรียก ใช้แทนใช่ไหมคะ ใช้แทนชื่อคนชื่อสัตว์ชื่อสิ่งของหรือพูดง่ายๆก็คือใช้แทนคำนามนั่นเองอ่าเรื่องที่สามเรื่องที่เราจะมาเรียนวันนี้ก็คือเรื่องของคำกริยานะคะคำกริยาคืออะไรคำกริยาคือคำที่ใช้บอกอาการ หรือคำที่ใช้แสดงอาการหรือสภาพของคนของสัตว์ของสิ่งของนะคะ แบ่งออกเป็นสี่ชนิด แต่วันนี้เราจะมาเรียนกันแค่สองชนิดนะคะ ก็คือชนิดที่หนึ่งคือคำกริยาอกรรมหรืออกรรมกริยาหมายถึงอะไร อกรรมกริยาหมายถึงคำกริยาที่มีความหมายชัดเจนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาร์กตรงนี้ไว้ให้อ่าความหมายชัดเจน ไม่มีกรรมมาต่อท้าย ฟังดีๆนะคะอ่าอกรรมกริยา อกรรมกริยาก็คือคำกริยาที่มีความหมายชัดเจนไม่มีกรรมมาต่อท้ายอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันอ่าแต่มาดูอันที่สองก่อนที่เราจะเรียนคืออะไร อันที่สองก็คือคำกริยาสกรรม หรือสกรรมกริยาอ่าเป็นยังไง ก็คือคำกริยาที่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะมาร์กตรงนี้ไว้นะคะ ต้องมีกรรมมาต่อท้ายอ่าคุณครูจะให้ดูความแตกต่างของสองคำนี้นะคะอ่ะของสองชนิดนี้ ชนิดแรกอกรรมกริยา เป็นคำกริยาที่มีความหมายชัดเจนอ่าความหมายชัดเจนเลย พูดออกมาคือชัดเจนเลย ไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้าย ไม่ต้องมีอะไรมาต่อท้ายอ่าอันที่สองสกรรมกริยา เป็นคำกริยาที่มีความหมายไม่ชัดเจน จำเป็นจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายถึงจะมีความหมายอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะอ่ะอกรรมกริยานะคะขออนุญาตมาร์กอีกสักรอบความหมายอะไรคะ ชัดเจนไม่มีกรรมมาต่อท้ายอ่าอย่างเช่นคำว่าอะไรคะคำกริยา อย่างเช่นคำว่าอ้าวร้องอะไรคะ ร้องไห้อ้าวร้องไห้ก็คือร้องไห้เออไม่ต้องมีความหมายอื่นเลยใช่ไหมคะ เรารู้เลยว่าร้องไห้เป็นอย่างไรอ่าอะไรอีกคะอ่าหัวเราะอ่านักเรียนลองทำท่าหัวเราะสิคะเออเห็นไหม อ่ะนอนอ่านักเรียนนอนอ่านักเรียนทำอะไรอีกอ่ะเดินอ่านี่คือคำกริยาที่มีความหมายชัดเจนไม่มีกรรมมาต่อท้ายนะคะเขาเรียกว่าอกรรมกริยานะคะอ่ะมาดูอันที่สองนะคะสกรรมกริยาสกรรมกริยาเป็นอย่างไรเมื่อกี้บอกไปแล้วสกรรมกริยาก็คือเป็นคำกริยาที่มีความหมายไม่ชัดเจนจำเป็นที่จะต้องมีกรรมมาต่อท้ายอ่ะมันเป็นยังไงล่ะคุณครูอ่าอย่างเช่นอ่ะคำว่าชนคำว่าทอดคำว่าอ่านคำว่าเขียนคำเหล่านี้เป็นคำกริยาใช่ไหมคะแต่อ่ะอย่างเช่นคำว่าอ่านอ่าอ่านอ่านอะไรอ่ะเอออย่างเช่นคำว่าเขียน เขียนอะไรอ่ะให้นักเรียนเขียนนักเรียนก็จะงงว่าเขียนอะไรใช่ไหมคะอ่ะอย่างเช่นคำว่าทอดอ่าทอดอะไรล่ะมันยังไม่สมบูรณ์ใช่ไหมคะโอเคแหละทั้งสามคำเนี้ยเป็นคำกริยาแต่มันเป็นคำกริยาที่ไม่สมบูรณ์จะต้องมีกรรมมาต่อท้ายเขาเรียกว่าสกรรมกริยาเพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงถึงจะให้มันสมบูรณ์เราจะต้องหากรรมมาต่อท้ายอย่างเช่นอ่านอ่านอะไรดีอ่านหนังสืออ่าเห็นไหมคะเขียนอะไรคะเขียนอ้าวการบ้านทอดอะไรดีทอดปลาทูเพราะฉะนั้นคำว่าหนังสือเป็นกรรมอ่าอ่านเป็นคำกริยาหนังสือเป็นกรรมเพราะฉะนั้นสองคำนี้รวมกันมันทำให้คำกริยานี้สมบูรณ์ซึ่งเขาเรียกว่าสกรรมกริยาเห็นไหมคะเขียนเป็นคำกริยาที่ไม่สมบูรณ์จำเป็นจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายนะคะการบ้านคือกรรมเขียนการบ้านทอดทอดเป็นคำกริยาเราหากรรมมาต่อท้ายให้แล้วก็คือปลาทูปลาทูเป็นกรรมมันโดนทอดอ่าเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นคำเหล่านี้นะคะตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูนี้คือเขาเรียกว่าสกรรมกริยานะคะอ่ะเดี๋ยวคุณครูจะเปรียบเทียบให้นักเรียนดูชัดเจนนะคะอ่ะอย่างเช่นอกรรมกริยาคือคำกริยาที่มีความหมายชัดเจนไม่ต้องมีกรรมมาต่อท้ายอย่างเช่นคำว่าอ้าวกินอ่านอนอ่ะนั่ง อ่าแถมอีกสักตัวสิอ่าร้องไห้ อ่าร้องไห้ อะไรอีกคะเอาหัวเราะ อ่า อะไรอีกอืมล้มอ่าล้มอ่าล้มเออโอเคนะคะอ่ะนี่คืออกรรมกริยานะคะความหมายชัดเจนนะคะมาดูสกรรมกริยาอ่าเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้วอ่าเช่นคำว่าทอดอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนสีให้อ่าทอด อ่าชน อ่าชนชนอะไรนะ เออ อ่าคำสุดท้ายอ่าคำว่าตกอ่าอันนี้เขาเรียกว่าคำกริยาที่มันไม่สมบูรณ์นะคะเพราะฉะนั้น อ่าเราจะทำให้มันเป็นสกรรมกริยานะคะสกรรมกริยาทำไงมันถึงจะสมบูรณ์ก็คือหากรรมมาต่อท้ายเออพูดง่ายๆก็คือมันจะต้องมีกรรมมาต่อท้ายมันถึงจะเป็นคำกริยาที่สมบูรณ์ใช่ไหมคะอ่ะมาดูซิทอดเมื่อกี้ทอดอะไร ทอดปลาอ่ะทอดปลาอ่ะทอดปลา อ่าชนชนอะไรถ้าเป็นประโยคก็เอารถชน ต้นไม้เพราะฉะนั้นคำว่าเออชนต้นไม้อ่าชนก็คือคำกริยาต้นไม้เป็นกรรมเพราะมันโดนชน นะคะเพราะฉะนั้นคำว่าชนต้นไม้เป็นสกรรมกริยาอ่าตกอะไรล่ะ ตกปลา อ่ะตกปลา อ่าตกปลา อ่าเห็นไหมคะนี่คือคำกริยาแบ่งออกเป็นสองแบบก็คือ อกรรมกริยา และก็สกรรมกริยานะคะอ่าหวังว่านักเรียนคงจะพอเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถทำแบบฝึกได้นะคะอ่ายังไงก็เข้ามาดูคลิปนะคะแล้วก็ ดูในหนังสือประกอบเพื่อที่นักเรียนจะได้ทำข้อสอบได้นะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีนะคะเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ